อ่ะสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มการกดถูกใจหรือเพิ่มยอดไลค์นะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับว่าแพลตฟอร์ม TikTok นะครับจะเพิ่มยอดไลค์ได้ยังไงนะครับ ก็ดูผมแล้วไปทำตามกันได้เลยอ่าอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส แบบนี้นะครับ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลย อ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีแล้วนะครับ สามารถลงชื่อก็ใช้งานได้เลยเนาะหรือจะลงชื่อก็ใช้งานด้วย Google ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปตรงนี้เลยอ่าแต่ถ้าใครอยากสมัคร ไอ ดี นะครับ สมาชิกก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับ ชื่อผู้ใช้งานอีเมลนะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับอ่าตัวนี้เนาะอีเมลมั่วได้นะครับ ชื่อผู้ใช้งานมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงอ่าชื่อผู้ใช้งานจริงด้วยนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กสองช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกไปนั่นเองนะครับอ่ากรอกสมัครแล้วนะครับ ก็ลงชื่อก็ใช้งานกันต่อเลยนะครับ อ่าแล้วพอเราล็อกอินมาแล้วนะครับให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันนะครับ หมวดหมู่ก็จะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่า ไอ จี นะครับอ่าแล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นอีกนะครับ ไลน์ Twitter Shopee Telegram นะครับเนาะให้ทุกคนทำการเลื่อนลงมาข้างล่างอ่ามันก็จะมีอยู่นะครับเนาะในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ทุกคนสามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ในหัวข้อหมวดหมู่อ่าก็จะเป็นเพิ่มยอดต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มอ่าการกดถูกใจไลค์อีโมจินะครับ คนเข้ากลุ่มรีวิวแฟนเพจนะครับ คอมเมนต์แชร์โพสต์อะไรต่างๆนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้เอาเลยนะครับเนาะในหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเล่นกับฟังก์ชันด้านบนให้กดไปที่หัวข้อนะครับ ที่เราจะมาทำนะครับอ่ากดไปที่ TikTok นั่นเองนะครับ แล้วเจอตรงหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ก็จะเป็น TikTok ล้วนเลยนะครับทำให้เราดูสบายตามากขึ้นนั่นเองอ่าผมจะหาคำว่าเพิ่มหัวใจตัวนี้นะครับ ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลยอ่าแล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือกเลยนะครับ จะมีเรทราคาที่ต่างกันนะครับ คุณภาพที่ต่างกัน แล้วก็อ่าความรวดเร็วที่ต่างกันนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการเลือกกันดูดีๆเลยนะครับ ในหัวข้อนี้นะอ่าผมจะเป็นหัวข้อแรกไปนะครับเนาะเลือกหัวข้อนี้ไป อ่าแล้วเจอตรงนี้นะครับ หมายเหตุให้ทุกคนหยุดอ่านกันก่อนนะครับเนาะถ้าเราทำอะไรผิดไปเราจะได้รู้นะครับเนาะว่าทำไมอ่ายอดถึงไม่ได้คืนนะครับ ถ้าเราใส่ลิงก์ผิดนะครับ เงินก็จะไม่คืนนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็บริการก็จะตามเหตุการณ์เนาะเมื่อบริการไม่ว่างความเร็วเริ่มต้นกระบวนการจะเปลี่ยนไปนะครับเขาจะเขียนเตือนหมดเลยนะ ให้ทุกคนทำการอ่านเอาเลยนะครับแล้วเจอหัวข้อลิงก์นะลิงก์ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์คลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ กดคลิกเข้าไปอ่าว่าเป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปเนาะยอดไลค์เดิมมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด นะครับให้ทุกคนจำไว้ทำการก๊อปได้เลยนะครับ ระหว่าง อ่าแล้วเจอหัวข้อปริมาณนะครับ ปริมาณตัวนี้นะครับ ก็คือยอดไลค์นั่นเองนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มก็ใส่ไปเลยนะครับสิบอ่าพอเข้าบริการขึ้นมากดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ หาระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นแบบนี้ทุกคนทำการแค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะอ่าในระหว่างที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์กันต่อนะครับ จะมีพอร์ตการหนังสือนะครับบอกเราด้วย เลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะอ่าตอนนี้นะครับผู้ติดตามถูกใจก็มาแล้วนะครับเนาะอันนี้นะครับขึ้นเตือนนะครับปกตินะครับ แน่นอนนะครับว่ามีการกดไลค์จริงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเป็นบอทเนาะอ่าเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแล้วหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจและสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับอ่าเราก็จะมีแบบอ่าเป็นสแกนแนบสลิปนะครับอ่าทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับอ่ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยอ่าหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะอ่าในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นอ่าตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินอ่าหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่าย ๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะอ่าแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยอ่าแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอ่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะอ่าสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรงอ่าก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะอ่าแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะอ่าลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอ่าหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละอ่าส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอ่าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอ่าก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับอ่าผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
เอาละครับตอนนี้ยอดไลค์ก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จาก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ก็เป็นอ่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดไลค์ได้จริงนะครับนอนรวดเร็วด้วยนะครับ ขึ้นการแจ้งเตือนกันให้เห็นเลยนะ แบบเมื่อกี้เลยอ่าถ้าใครนะสนใจที่เพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ หรือจะมาใช้บริการแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ TikTok อ่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็รองรับแพลตฟอร์มมากมายนะครับ ทุกคนสามารถมาใช้กันได้เลยเนาะอ่าสำหรับการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ กดคลิกเข้ามาได้เลยกับลิงก์สมัครก็ลิงก์เดียวกัน วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ